สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ อยู่โลกมืด สวมผ้ามือสอง แบรนด์เนมไม่แตะ ขลุกในกอง ผ้ามือสอง ชีวิตนอกจอซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ฉีกกฎพระเอกลูกครึ่ง หล่อแต่ไม่รวย เคยอยู่ตัวคนเดียวในโลกมืด เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มากความสามารถครับ ที่ต้องบอกเลยว่ามีผลงานแจ้งเกิดด้านภาพยนตร์ ที่เจ้าตัวนั้นเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยสิงคโปร์และฝรั่งเศส ที่กวาดรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาแล้วมากมาย ด้วยฝีไม้ลายมือด้านการแสดงที่เก่ง และได้รับโอกาสในวงการบันเทิง ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้เข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบันนั้นก็ยังมีผลงานทางด้านการแสดงที่โดดเด่น ปัจจุบันเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในด้านการเรียนและในด้านการทำงาน จนได้เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของวงการสำหรับหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ซึ่งหลายคนชื่นชอบเขาจากการที่เขาเป็นตัวของตัวเอง และมีความสามารถที่โดดเด่น ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้รับโอกาสในวงการบันเทิง ด้วยการถ่ายแบบโฆษณา และความจริง ซึ่งมีศักยภาพที่เจ้าตัวนั้นได้โชว์ออกมา จึงได้มีงานชิ้นใหญ่ได้แจ้งเกิดจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ I'm Fine Thank You Love You และ Freelance ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ และน้องพี่ที่รัก นอกจากผลงานทางด้านภาพยนตร์แล้วเจ้าตัวนั้นก็ยังเป็นผู้กำกับที่มีผลงานด้านเบื้องหลังอีกด้วย และก็ยังมีการแสดงละครโทรทัศน์ เล่นมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์สั้น และพิธีกรรายการ เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่งมากความสามารถจริงๆครับ และถ้าใครติดตามเจ้าตัวในไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ก็จะพบว่าเรื่องราวในวัยเด็กของเขานั้น หนุ่มซันนี่ลำบากมากๆ เนื่องจากครอบครัวของเขานั้นต้องล้มละลาย และนั่นคือจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิต ต้องดิ้นรนเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการหางานทำเล่นดนตรีตอนกลางคืน เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว เคยลำบากจนถึงขั้นไม่มีเงินจ่ายค่าไฟมาแล้ว โดนตัดไฟ แต่ต้องบอกเลยครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวัยเด็กนั้นทำให้เขามีความพยายามและความตั้งใจจนสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ และประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เพราะความลำบากในวัยเด็กทำให้เขาต้องสู้เมื่อได้รับโอกาส เจ้าตัวก็จะทำมันออกมาอย่างเต็มที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งและยอดเยี่ยมจริงๆ แถมเขายังไม่ถือตัว ใช้ของมือสองแบบไม่อายใครเลยทีเดียวครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ